นี้ช่อดอกไม้นะคะ เนื่องในโอกาสต่างๆ อันนี้หลานเขารับรางวัลค่ะ เกี่ยวกับดนตรีนะคะ เขาก็จะได้ของขวัญมาเป็นช่อดอกไม้นะคะ สวยงามมีคุณค่า เห็นไหมคะ ใช้แบงค์50พับ เอาเลยใช้แบงค์ร้อยพับค่ะ สวยงามมีคุณค่านะคะ แต่เก็บไว้นานไม่ได้นะคะ เก็บไว้นานเนี่ย ตอนนั้นป้าน้องก็จำไม่ได้ ตอนลูกชายรับปริญญาเนี่ย ป้าเขาให้ เป็นเงินพันเลยนะคะ เขาใช้แบงค์ร้อยพับค่ะ ป้าน้องก็ไปเก็บไว้ที่หน้าหิ้งพระ ผ่านไปหลายปีมากค่ะ พอเอามาแกะเนี่ย ใช้ไม่ได้เห็นไหมคะเนี่ย เป็นแบงค์ร้อย เอามาพับเป็นกุหลาบค่ะ อันนี้แบงค์50ค่ะ วันนี้ป้าน้องจะให้เกร็ดความรู้กับช่อดอกไม้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาเอาแบงค์50มาพับนะคะ เป็นดอกกุหลาบ สวยค่ะ มีคุณค่า แต่จำไว้นะคะ ทิ้งไว้นานไม่ได้นะคะ ก็ทิ้งไว้ ยังไงก็อย่าให้เกินปีค่ะ ต้องแกะค่ะ <coughs> ป้าน้องเคยเจอประสบการณ์กับตัวเองมา เราไม่แกะนะคะ เก็บไว้หลายปีมาก พอเอามาแกะ ร่วงเสียหมดเลยค่ะ ใช้ไม่ได้เลย ไปแลกแบงก์ก็ไม่ได้ค่ะ อันนี้คือบทเรียนและประสบการณ์ที่ป้าน้องได้นะคะ ดอกไม้สวย มีคุณค่า แต่ว่าเก็บไว้นานไม่ได้นะคะ เขาจะเสีย เขาจะเสียค่ะ พอแกะมาเขาจะร่วง เอาไปแลกแบงก์ก็ไม่ได้นะคะ ต้องอย่าเกิน1 ปีแล้วรีบเอามาใช้ อันนี้คือเกร็ดความรู้ที่ป้าน้องให้นะคะ บางทีเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ แล้วคนไม่ได้สังเกตเนี่ยค่ะ ก็จะไม่รู้หรอกค่ะ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆแต่มีประโยชน์นะคะ